สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ทีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนจะมา Happy New Year ไม่ใช่ นี่มันวันที่ สามสิบจ้ะ
ใช่วันนี้วันนี้เขาใกล้ใกล้ใกล้ส่งท้ายปีอื
อ่า
ม
ก็วันส่งท้ายปีนะครับ เราก็เลยมีคลิปที่จะแนะนำวิธีการดูแลตัวเองในช่วงนี้
ใช่ ส่งกลับบ้านเลย
ไม่ใช่ ก็คือช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายคนกำลังวิตกกังวล ผมเองก็เป็นหนึ่ง
ในเรื่องของสถานการณ์อืม
อ่า เวลาเดินทางไปเที่ยวก็กังวล เอ๊ะ
ใช่
ฉันไปเที่ยวแล้วฉันจะต้องรู้ได้ไงว่าฉัน
เออฉันไปที่ไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
timeline ฉันเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยจะไปเล่นไพ่ที่ไหนหรือเปล่า
อืม เออ มีนะ ไอ้นะที่มันมีในโพสต์อะ Facebook เนี่ยเออ
เออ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 
ไป
จริงๆอันนั้นเป็นเป็นเป็น
เล่น
timeline fake นะต้องบอกว่าเป็น
เออ
timeline ที่แบบเขาแต่งขึ้นมา
ให้ขำๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของจริงอ่า
เอออ่า ขำๆนะ
ใช่
อ่า ซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ เอ๊ะ เวลาจะไปเที่ยวเราไม่อยากกังวล
ใช่
วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคในการใช้เจ้าสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นช่วยในการเก็บ timeline เรา
เก็บ timeline
อืม ซึ่งเราสามารถทำได้ใช่ไหมครับพี่เอก
ก็น่าจะได้อยู่นะเห็นตะกี้พี่ก็บอกต้องให้พี่ก็บอกทีละขั้นตอน
อืม อืม คร่าวๆก็คือจริงๆแล้วมันใช้ได้เป็นเบื้องต้นนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ อย่าเข้าใจว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะมันใช้ในการใช้ Google Map ในการเก็บ คือวิธีการก็คือเวลาเราไปไหนเนี่ย
อืม
เราก็แท็ก Google Map ไว้ ฉันเดินทางไปนี่ไปนี่ไปนี่นะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ผ่านเจ้า Google Map นะครับ ซึ่งเริ่มต้นก็คือคุณต้องมีแอปพลิเคชัน Google Map เริ่มต้นนะครับก็คือให้คุณโหลดแอปพลิเคชัน Google Map นะครับ ตอนนี้อ่าพี่เอกมีไหมครับ
มันต้องมีอยู่แล
อ้่า
ว
นะครับ
แล้วก็เปิด Google Map ขึ้นมา
ปึ๊บนะครับ แล้วก็วิธีการของเรานะครับ ก็ไปคลิกที่รูปโปรไฟล์สุดหล่อของเขานะครับนี่
นี่
มันจะมีคำว่า timeline ของคุณ
ไทม์ไลน์
นะครับ อ่า นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ที่ว่าคุณเปิดไม่เปิดนะครับ ถ้าคุณไม่เคยเปิดเลยในอันนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ
อ่า ใช่
ก็กดเริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้น เริ่มเลยหรือจากการตั้งค่า
อ่า เริ่มก่อน อ่า ลองเริ่มที่สิ
เริ่มเลย
นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้นะครับ ใน timeline ของคุณเนี่ย วันนี้คุณอยู่ไหนบ้าง ซึ่งวันนี้พี่เอกไม่ไปไหนนะฮะ
อืม
อยู่ที่นี่
ใช่ครับเด็กดีครับ
อ่า เด็กดีนะครับ กดไปมุมด้านบนครับ ขวาบนนะครับ ในการตั้งค่านะครับ อันนี้นะครับต้องเปิดด้วยเหมือนกัน แล้วกดเข้าไปที่การตั้งค่าถูกต้องครับ
ตั้งค่า
ความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือให้คุณเปิดในเรื่องของการเปิดตำแหน่ง นะครับ ตำแหน่งเปิดอยู่ไหม บางคนไม่เปิดอยู่นะครับ
อ่า
มันก็ไม่สามารถดูได้ ต้องเปิดอยู่นะครับ
อืม นี่ครับ ตำแหน่งเปิดอยู่ ประวัติตำแหน่งเปิดอยู่
อ่า อ่า หลังจากนั้นก็คือกดออกไปครับ แล้ววันนี้เราจะเลือกวันที่เราอยากไปดู อย่างเช่น ขอย้อนหลัง เอ๊ะ เนี่ยฮะ กดข้างบนเนี่ย คุณก็สามารถเลือกดูย้อนหลังได้ว่าวัน
อืม
สมมติว่าเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว พี่เอกอยู่ไหนครับ ลองกดดูสิครับ
จันทร์ที่แล้ว
อ่า
จันทร์ที่แล้วไม่ได้ไปไหนอุ้ย
อันนี้นะครับที่คุณจะเห็นเนี่ย เนี่ยเห็นไหมพี่เอกเดินทาง
<laughs>
สิบสอง กิโลนะครับไปไหนบ้างนั่นก็จะบอกกิจกรรมของคุณนี่คือคร่าวๆนะครับที่คุณสามารถดูด้วยตัวเองได้ภายในระยะเวลา
เออ อื ม
สิบสี่ วัน ซึ่งอันนี้มันจะผูกกับการใช้งานกับเจ้าสมาร์ทโฟนของเรานะครับแต่ต้องบอกว่ามันช่วยระดับหนึ่งนะมันคือมันแค่ช่วยว่าเออ
อืม
รำลึกว่าเอ้ยฉันไปตรงนี้มานะฉันเดินไปที่ไหนดีบ้างแต่
อื ม
ถ้าจะให้ดีก็คือคุณต้องสแกนทั้งไทยชนะด้วย
แล้วก็หมอชนะ
หมอชนะนะครับหมอชนะก็ช่วยได้เพราะว่าหมอชนะเนี่ยเขาจะมีบลูทูธในการเชื่อมต่อกับการลิงก์แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเราไม่รู้ว่ามันครอบคลุมขนาดไหน
อืม
และอีกวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ
อืม
ในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเช่น Facebook
อืม
อ่า Instagram
ครับ
คุณก็ถ่ายรูปสักนิดนึงแล้วก็ mark ไว้
แล้ว อัพขึ้นเลย
อัพขึ้นแล้วก็ mark ตำแหน่งไว้อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่ช่วยได้นะครับแต่เจ้า
อืม
Google Map เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในตัวที่มันสามารถเก็บ record ให้เราเดินทางด้วยแหละ
อื ม
นะครับเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่จะเดินทางไปเที่ยวและกังวลอ่าก็ใช้ตัวนี้แหละครับเป็นตัวช่วยนะครับเอาละถ้าชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแต่ก่อนจากกันไปวันสิ้นปีวันส่งท้ายปีพี่เอกมีอยากจะอวยพรอะไรคนที่เป็นแฟนในส่วนของช่องเราบ้างครับ
ใช่ ครับ ครับ เอาประโยคเดียวสั้นๆขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด
ครับ <laughs> ประโยคเดียวสั้นๆนะ ก็ผมก็หวังว่านะครับการไปเที่ยวในปีนี้นะครับก็เที่ยวให้มีความสุขสนุกและก็ปลอดภัยครับ
ครับ
แล้วก็ขอให้ต้อนรับปีหน้าปีบัว
ใช่ครับ
ขอให้เป็นปีบัวที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับ เอาละแล้วถ้าชื่นชอบคลิปเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็หวังว่าจะสนับสนุน ช่องของเราต่อไปนะครับ
ครับผม
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับแล้วเจอกันครับ
กดซับสไครต์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อืม
เดี๋ยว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  ไอ้ timeline ตะกี้เนี้ย
อืม
ถ้าเกิดคนที่บ้านไปดูอะตายไหม
มันจะตายก่อนโควิดก็เพราะเหตุนี้แหละครับแต่มันก็ช่วยได้นะ
โอ้ยอันนี้แฉชัดๆเลยเนี่ย